งวดที่แล้วออก 7449 ไม่ถูกอีกแล้ว ได้แค่เฉียดนะครับ ดูด้านบนนะครับ จับคู่ให้ 39 อันนี้ 2 ตัวบนนะครับ ออก 49 ซ้ายมือ 73 75 74 หายไปไส แล้วก็ชุด 4 ตัว 3708 ให้ตัดเล่นก็ 74 47 โอ้ ผมเสียดายเลข 3 ผมชอบเลข 3 ชอบมากเลย 37 นะครับ เลขที่ออกคือ 7449 นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดเดช Channel สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ แล้วก็ขอบคุณท่านที่กำลังจะติดตามนะครับ คลิปนี้เรากลับมาพบกับแนวทางลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 10 มกราคม 68 เป็นแบบสูตรคำนวณด้วยโปรแกรมนะครับ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ ผิดถูกก็ไปตามสูตร ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และก็อย่าลืมสนับสนุนสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับ หากท่านใดชอบคำนวณนะครับ อยากมีสูตรไว้ใช้เป็นของตัวเองนะครับ ก็ไปที่ช่องคณิตศาสตร์ไทบ้านนะครับ เป็นช่องที่ 2 ของผมเองนะครับ ส่วนในนี้เป็นการวิเคราะห์เลขเด่นในแต่ละหลักนะครับ เด่นบนล่าง เด่นล่าง เด่นบน เด่น 10 หน่วยบน ปักหลัก หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย แล้วก็สรุป 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัวเช่นเคยนะครับ 2 ตัวบนนะครับ สูตรเก่าก็กลับมาเดินแล้วนะครับ ในงวดนี้ 10 หน่วยบนผมจะใช้สูตรเก่านะครับ ถ้าหากทุกคนพร้อมแล้วเราไปดูด้านในกันนะครับ ไปครับ เรามาเริ่มที่ใบแรกนะครับเป็นเด่นพันร้อยสิบหน่วยหรือเด่นบนล่างนะครับ 30,000 กว่าสูตรนะครับ ดูขวามือได้เลขเด่นคือเลขชนนะครับ ผมจะให้เห็นทั้ง10ตัวนะครับเดี๋ยวจะบอกนะครับว่ามันเด่นอยู่ตรงไหนนะครับ ผมก็ดูจากเปอร์เซ็นต์นะครับก็เลยเลือกมาให้นะครับดูด้านล่างนะครับด้านบนคืออดีตนะครับ ให้ดูซ้ายมือในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับเด่นบนล่างนะครับ3 4 6นะครับ ก็นำมาจับคู่กับ8 5 7นะครับแล้วก็ ใช้ขวามือด้วยนะครับ2109เลข3กลุ่มนี้นะครับให้จับเป็นคู่โต๊ดหรือจับเป็น3ตัวโต๊ดก็ได้นะครับ กลุ่มแรก3 4 6กลุ่มที่2 8 5 7กลุ่มที่4 2 1 0 9ลองจับดูนะครับ3ตัวโต๊ดนะครับงวดที่แล้วขวามือผมเลือก3 8 2เพราะคิดว่า3น่าจะมาไม่มาจ้อย มันมากองอยู่ซ้ายมือหมดเลยนะครับกับตรงกลาง ตรงกลางก็เลข4สีชมพูนะครับสีชมพูแทนหลัก10บนนะครับส่วนเลข9สีน้ำเงินแทนหลักหน่วยบน เลข7สีเหลืองแทนหลักพันนะครับ พอดีตรงกลางนะครับมันเบิ้ล44นะครับดูซ้ายมือนะครับเลขที่ออก7449นะครับ เลข4มันมา2ตัวเลยนะครับ น่าจะแบ่งเลข3มาบ้างก็ไม่ได้นะครับ คนหมุนไม่แม่นเลยนะครับตามนี้นะครับ ผมแบ่งให้3กลุ่มลองไปจับเป็น3ตัวโต๊ดนะครับกลุ่มแรก3 4 6กลุ่มที่2 8 5 7กลุ่มที่4 2 1 0 9ลองพิจารณากันดูนะครับต่อไปเป็นเด่นล่าง มาต่อกับพันร้อยหรือเด่นล่างอันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับสูตรเก่าเกือบไม่รอดนะครับเข้าเลข7อยู่แต่ผมทิ้งไปแล้วนะครับมีความรู้สึกว่ามันจะหลุดนะครับก็เลยเปลี่ยนใหม่ดีกว่านะครับสร้างสูตรใหม่มาให้นะครับ ให้ดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับดูด้านล่างนะครับด้านบนคืออดีตนะครับ ในวงสีแดงนะครับ984นะครับอันนี้คือเด่นล่างเด้อ ผมชอบเลข4นะครับโดยส่วนตัวผมเลือกเลข4ส่วนเพื่อนๆพิจารณากันเองนะครับ ต่อไปเป็นเด่นบนทุกหลัก มาต่อกับ110หน่วยอันนี้ก็เป็นสูตรใหม่นะครับสูตรเก่าหลุดไปแล้วหลุดจ้อยแล้วก็ทิ้งไปเลยนะครับสร้างใหม่ดีกว่าให้ดูขวามือนะครับช่องผลลัพธ์นะครับสำหรับเลขเด่นนะครับดูด้านล่าง ในวงสีแดงด้านล่างสุดนะครับเด่นบนทุกหลักก็คือ6 2 7นะครับ น่าจะเป็นเลข7หรือเปล่า ทำไมเลข7ก็เลข6ผมชอบ2ตัวนี้นะครับผมชอบ6กับ7อันนี้คือเด่นบนทุกหลักนะครับ ต่อไปเป็น10หน่วยบน มาต่อกับ10หน่วยบน กลับมาใช้สูตรเดิมนะครับสูตรใหม่ไม่ work บอกคือ เลยกลับมาใช้สูตรเดิมประมวลผลจาก 30,000 กว่าสูตรนะครับ ดูเลขเด่นเลขชนขวามือนะครับในช่องผลลัพธ์นะครับให้ดูด้านล่างเด้อด้านบนคืออดีต อันนี้ผมเลือกมาจากเปอร์เซ็นต์การชนนะครับ ผมเลือกให้แบบนี้นะครับดูซ้ายมือในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับ678นะครับ เป็นกลุ่มแรกนะครับ ให้นำไปจับกับขวามือนะครับกลุ่มที่2เลข9นะครับ เอาเริ่มจากเลข3เลย3 9 2 1 0 4 5จับตรงกลับ2ตัวบนนะครับ น่าจะเดินต่อนะครับ678เพราะว่ามันหลุดอยู่งวดเดียวนะครับ652นะครับมันออก09เฉยเลยมันออกไปขวามือหมดเลข9สีน้ำเงินหลักหน่วย เลข0สีชมพูหลัก10มาขวามือหมดเลย โอ้เลข6ก็เลยไปหลักร้อยนะครับ ก็กลับมาเดินต่อนะครับงวดที่แล้วไม่แน่ใจนะครับ ก็เลยไม่ได้ใช้นะครับ ก็กลับมาเดินต่อนะครับเลข4สีชมพูนะครับสีชมพูหลัก10บนนะครับ จับกับขวามือก็ได้อยู่49ในงวดนี้678นะครับ จับกับ7ตัวที่เหลือขวามือนะครับ3 9 2 1 0 4 5จับตรงกับ2ตัวบน ก็ค่อยไปตัดเอานะครับเขียนลงสมุดแล้วค่อยไปตัดเอา ถ้ามีสูตรของตัวเองหรือนำไปเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นนะครับ ก็นำมาตัดเอานะครับ น่าจะเดินต่อนะครับชอบอยู่678นะครับ ก็พิจารณากันเองนะครับต่อไปเป็นปักหลักเด้อ มาเริ่มกันที่หลักพันหรือ10ล่างเป็นสูตรใหม่นะครับของเก่าหลุดหรือเปล่าน่าจะหลุดหรือเกือบหลุดทิ้งไปแล้วนะครับจำไม่ได้นะครับ ผมไม่ค่อยยึดติดกับสูตรเก่าๆนะครับเพราะถ้ามันหลุดหรือใกล้หลุดหรือเลือกยากผมก็ทิ้งไปเลยนะครับ ผมสร้างมาใหม่นะครับ พันหรือ10ล่างนะครับ เลขเด่นให้ดูขวามือนะครับในช่องผลลัพธ์นะครับเลข10ตัวผมก็จะเลือกมาจากเปอร์เซ็นต์การชนนะครับผมเลือกมาให้นะครับดูด้านล่างเด้อเลขเด่นนะครับหลักพัน ดูขวามือนะครับด้านล่างสุดนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับหลักพันเด่น7 5 1 2 4 6นะครับ อันนี้เลือกมาให้เผื่อๆนะครับ ถ้าทุกคนจะเน้น ต้องการให้ผมเน้นให้ ผมก็จะเน้น4กับ6นะครับ ผมโดยส่วนตัวแล้วผมชอบเลข4มากที่สุดนะครับ ส่วนตัวอื่นๆก็ลองพิจารณากันดูนะครับพิจารณากันเองนะครับ ใส่เป็นตัวรองก็ได้นะครับก็ให้เน้น4กับ6ไปนะครับ ไปต่อกับหลักร้อย มาต่อกับหลักร้อยนะครับยังเป็นสูตรเดิมอยู่นะครับสร้างเมื่อวันที่3มกรานะครับ ประมวลผลจาก 30,000 กว่าสูตร ฉะนั้นเลขที่เห็นคือเลขชนนะครับผมก็เลือกมาจากเปอร์เซ็นต์การชนนะครับดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับ ดูด้านล่างเด้อด้านบนคืออดีตนะครับเลขในอดีตจะเป็นสีแดงนะครับที่ออกหลักร้อยนะครับส่วนปัจจุบันเป็นสีดำทั้งหมด ดูด้านล่างสุดนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง เด่นหลักร้อยนะครับก็คือ6 9 1 2 0นะครับ น่าจะเดินต่อนะครับน่าจะเดินต่อ ก็ลองพิจารณากันเองนะครับต่อไปเป็นหลักสิบ มาต่อกับหลักสิบงวดที่แล้วหลุดจอยฉะนั้นใบนี้คือสูตรใหม่นะครับประมวลผลจาก 30,000 กว่าสูตรนะครับ เลขเด่นดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับเลข10ตัวเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ คะแนนการชนหรือเปอร์เซ็นต์ อันไหนน่าจะมานะครับดูด้านล่างนะครับ ดูด้านล่างขวามือนะครับ ด้านล่างสุดเลยขวามือในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับ หลัก10ที่มีเปอร์เซ็นต์ ที่น่าจะมามากที่สุดนะครับก็คือ5 7 3 9 8นะครับ ประมาณ5ตัวนี้นะครับ ก็ลองพิจารณากันเองนะครับต่อไปเป็นหลักหน่วย มาต่อกับหลักหน่วยบนโอ้สูตรนี้ยังเหนียวอยู่นะครับสร้างเมื่อวันที่25ธันวาคม67นะครับก็ยังเดินดีอยู่นะครับ ประมวลผลจาก 30,000 กว่าสูตรนะครับ ส่วนเลขเด่นให้ดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับเลข10ตัวเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ คะแนนนะครับ คะแนนการชนนะครับผมเลือกมาจากคะแนนการชนด้านล่างนะครับ ดูด้านล่างสุดขวามือนะครับ ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงหลักหน่วยเด่น5 0 8 1 9 6นะครับ ยังเดินอยู่นะครับ เลขในอดีตที่ออกไปแล้วเป็นสีน้ำเงินนะครับอย่างงวดล่าสุดเลข9นะครับสีน้ำเงินออก49งวด09ก็เลข9ก็อยู่ขวามือนะครับ ทุกคนจะเห็นได้ว่าเลขสีน้ำเงินในอดีตจะอยู่ขวามือหมดเลยนะครับ ส่วนงวดปัจจุบันจะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับทั้ง10ตัวเลยนะครับเพราะว่าเลขยังไม่ออกนะครับอันนี้ผมเลือกมาให้แล้วนะครับผมดูจากเปอร์เซ็นต์การชนนะครับ ใบนี้ไม่มีเปอร์เซ็นต์บอกนะครับใบเปอร์เซ็นต์การชนมันยาวนะครับ ละเอียดมาก แค่นี้ทุกคนก็งงแล้วนะครับ ก็ดูตามนี้ก็แล้วกันสังเกตอดีตด้านบนนะครับ เลขสีน้ำเงินนะครับแทนหลักหน่วย นะครับ508196นะครับในงวดวันที่10เด้อหลักหน่วยบน ต่อไปเป็นสรุปนะครับ มาต่อกับสรุปใบที่1นะครับเป็นสรุป4ตัวตรงแต่ไม่ยอมตรงนะครับคนหมุนไม่แม่นลาวพัฒนา10มกราคม68นะครับ เลขตัวเล็กๆสีเขียวคือเลขเด่นนะครับมีทุกหลักนะครับมีทุกเด่น หากจะใช้ก็แคปไว้นะครับจะเลื่อนให้ดูช้าๆดูไม่ทันแคปไม่ทันกดหยุดนะครับ ปักหลักมีหมดแต้มรวมมีหมดแต้มรวมงวดที่แล้วหลุดกระจายนะครับ ดูเลขชุดด้านล่างนะครับเลขสีแดงรวมทั้งหมด1ชุดได้แก่4679นะครับ ก็ น่าจะตัดเล่นได้นะครับ เพราะว่าไม่น่าจะมาตรงนะครับผมทำมานานแล้วนะครับไม่เคยมาตรงเลยเพราะว่า ถ้ามาตรงผมรวยขี้แตกขี้แตนแล้วป่านนี้นะครับ นี่นะครับ4679ตัดเล่นเอาเด้อ หรือจับวินจับสลับเอานะครับ4679ผมชอบเลข4หลักพันอยู่ถูกใจอยู่4679นะครับ ต่อไปสรุป3ตัว มาต่อกับสรุป3ตัวตรงแต่ไม่ยอมตรงนะครับคนหมุนไม่แม่นลาวพัฒนา10มกราคม68เลขสีเขียวคือเลขเด่นนะครับส่วนเลขชุดสีแดงอยู่ด้านล่าง รวมทั้งหมด4ชุดได้แก่298 678 679 696นะครับ ผมชอบอยู่2ชุดนะครับผมชอบ679กับ696นะครับ โอ้ย4ชุดเองก็จัดไปเล็กๆน้อยๆ จัดไปโลด มันไม่ได้เยอะ10 20 30ชุดเนาะแค่4ชุดเอง จัดไปโลด ถูกไม่ถูกถูกไม่ถูก ไม่รู้นะครับแล้วแต่ดวงให้เป็นแนวทางเด้อไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกไหนนะครับต่อไปเป็น10หน่วยนะครับ มาต่อกับ 10 หน่วยบนนะครับลาวพัฒนา 10 มกราคม 68 นะครับดูด้านล่างชุดสีแดงนะครับ รวมทั้งหมด 9 ชุดก็ไม่เยอะเกินไปกำลังพอดีนะครับ ได้แก่ 38 56 70 75 78 79 89 96 98ผมชอบอยู่ 79 นะครับ 79 96 98 ประมาณนี้ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับต่อไปเป็นสรุป 2 ตัวล่าง มาต่อกับสรุป 2 ตัวล่างนะครับลาวพัฒนา 10 มกราคม 68 นะครับดูด้านล่างนะครับเลขชุดสีแดงนะครับ โอ้พอดีเลยรวมทั้งหมด 6 ชุดได้แก่ 19 29 40 46 49 59 นะครับผมชอบเลข 4 นะครับเลข 4 หลัก 10 ล่างหรือหลักพันนะครับผมก็เลือก 40 46 49 นะครับ ทุกคนก็พิจารณากันเองนะครับหากมีสูตรของตัวเอง มีเลขเด็ดเลขดังเลขอาจารย์ท่านอื่นนำมาเทียบและตัดสินใจกันเองนะครับ ผมให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับถ้าหากผมรู้ว่าเลขจะออกอะไรนะครับถ้าหากผมรู้ล่วงหน้านะครับป่านนี้ผมรวยขี้แตกขี้แตนไปแล้วนะครับก็ลองพิจารณากันดูนะครับขอให้ทุกคนโชคดีมั่งมีเงินทองขอให้ทุกคนถูกรางวัลนะครับถูก4ตัวตรงๆไปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับหากเพื่อนๆ FC ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแชร์กันไปเยอะๆให้คนอื่นก็ได้เห็นด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ